ใส่กระเทียมลงไปเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องต่างประเทศเนาะมาเข้าสู่ช่องสาวพิมพ์ปากเซนะมื้อนี้พิมพ์กะสิพามากินกุ้งแช่น้ำปลาเนาะกุ้งแช่น้ำปลาเด้อจ้ะมื้อนี้กะพามาแซ่บอีกแล้วเนาะ กับพากินกับเนาะกะ มีแครอทกับสะระแหน่เนาะถ้าเป็นภาษาลาวเอิ้นก็ว่าผักหอมห่อเนาะ กะมา มาแซ่บอีกเนาะมื้อเนาะพิมพ์กะมาพามาแซ่บอีกแล้วเนาะ กะก่อนสิไปแซ่บพิมพ์กะขอขอบคุณขอบใจทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวพิมพ์ปากเซนะจ๊ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูเมตตาพิมพ์มาตลอดเนาะกะ ไปกินกันเลยเนาะ ไปลงมือกินกันได้เนาะ บ่เว้าหลายเนาะ <laughs> เว้าหลายได้สิบ่ได้กินเนาะ กุ้งแช่น้ำปลาเนาะกะ มี มีกระเทียมเนาะ เพื่อสิ การถ้าไผบ่กินดิบก็ขอโทษหลายๆเลยจ้ะทุกคนเนาะ พิมพ์ก็เป็นคนกินแบบนี้เนาะ <laughs> กิน ตามตัวเองมักเนาะ แซ่บเนาะ คำละโตเลย บ่ให้เว้าเนาะความเผ็ดเนาะ พากินกับเนาะ เผ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแต่พริกเนาะ พริกกับเผ็ดล่ะ กระเทียมอีกกับเผ็ดเนาะ มีแต่แนวเผ็ดๆเข้ากัน คันบ่เผ็ดก็บ่คัก หวานเนาะแครอทเนาะ พิมพ์กระแช่เย็นเนาะ พี่เป็นคนมากินกระเทียมเนาะ แครอท ตัวสุดท้ายเนาะ คักหลาย มีแต่พริกอ่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม ตัวสุดท้าย <laughs> แซ่บหลายเนาะ คลิปนี้พิมกะกินแล้วเนาะพิมกะสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะก่อนสิไป ก่อนสิไปพิมกะขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องพี่ๆทุกคนเนาะ ที่เขามาให้กำลังใจส่องสาวพิมพ์ปากเซเนาะส่องน้อยๆของพิมพ์เนาะขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ กะขอลาไปก่อนเนาะกะขอสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะจ้ะพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะบ๊ายบาย